ไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้ว จักอยู่เป็นผาสุก แม้ในคราวที่เกิดทุกพิกภัยดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุ พิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ คนทั้งหลายสมัครสมานชื่นบานต่อกัน ไม่วิวาทกัน เข้ากันได้ดุจดังนมผสมกับน้ำ มองแลกันด้วยสายตาแห่งคนที่รักใคร่กันเป็นอยู่ แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่ภัยคือโจรป่ากำเริบ ชาวชนบท ผู้ขึ้นอยู่ในอาณาจักร แต่กระจัดกระจายแยกย้ายกันไป เมื่อมีภัยเช่นนี้ ที่ใดปลอดภัย คนทั้งหลายก็อพยพกันไปที่นั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คนก็จะมีขึ้น เมื่อมีการอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะ อันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ นั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อถึง สิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้ว จักอยู่เป็นผาสุก แม้ในคราวที่เกิดโจรภัย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุ พิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ สงฆ์สามัคคีปรองดองกัน ไม่วิวาทกัน มีอุเทศเดียวกัน อยู่เป็นผาสุก แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่สงฆ์แตกกัน เมื่อสงฆ์แตกกันแล้ว จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะ อันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ นั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อถึง สิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้ว จักอยู่เป็นผาสุก แม้ในคราวเมื่อสงฆ์แตกกัน ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภายในอนาคตห้าประการเหล่านี้แล ซึ่งภิกขุ ผู้มองเห็นอยู่ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว บทอธิษฐานจิตเพื่อทำความเพียร ภิกขุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้อยู่ถึงธรรมสองอย่างคือ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอ ในกุศลธรรมทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยกลับ ในการทำความเพียร ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า หนังเอ็นกระดูก จักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใด อันบุคคล จะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย การตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้ว ด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ภิกขุทั้งหลาย ถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ ซึ่งความเพียร อันไม่ถอยกลับว่า หนังเอ็นกระดูก จักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใด อันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี ดังนี้แล้วไซ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอ ก็จักกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ได้ต่อการไม่นาน ในทิฏฐธรรม เข้าถึงแล้วแลอยู่ เป็นแน่นอน ลำดับการปฏิบัติ เพื่อรู้ตามซึ่งสัจธรรม ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมไม่กล่าวการประสบความพอใจ ในอรหัตผล ด้วยการกระทำอันดับแรกเพียงอันดับเดียว ภิกขุทั้งหลาย ก็แต่ว่าการประสบความพอใจในอรหัตผล ย่อมมีได้ เพราะการศึกษาโดยลำดับ เพราะการกระทำโดยลำดับ เพราะการปฏิบัติโดยลำดับ ภิกขุทั้งหลาย ก็การประสบความพอใจในอรหัตผล ย่อมมีได้เพราะการศึกษาโดยลำดับ เพราะการกระทำโดยลำดับ เพราะการปฏิบัติโดยลำดับนั้น เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุรุษบุคคลในกรณีนี้ เป็นผู้มีศรัทธาเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเข้าไปหา เมื่อเข้าไปหา ย่อมเข้าไปนั่งใกล้ เมื่อเข้าไปนั่งใกล้ ย่อมเงี่ยโสตลงสดับ ผู้เงี่ยโสตลงสดับ ย่อมได้ฟังธรรม ครั้นได้ฟังแล้ว ย่อมทรงจำธรรมไว้ ย่อมใคร่ครวญพิจารณาซึ่งเนื้อความแห่งธรรมทั้งหลายที่ตนทรงจำไว้ เมื่อเขาใคร่ครวญพิจารณาซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้นอยู่ ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ เมื่อธรรมทนต่อการเพ่งพิสูจน์มีอยู่ ฉันทะย่อมเกิด ผู้เกิดฉันทะแล้ว ย่อมมีอุตสาหะ ครั้นมีอุตสาหะแล้ว ย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ครั้นพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมแล้ว ย่อมตั้งตนไว้ในธรรมนั้น ผู้มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ ย่อมกระทำให้แจ้ง ซึ่งบรมสัจจะ ด้วยกายด้วย ย่อมเห็นแจ้งแทงตลอด ซึ่งบรมสัจจะนั้นด้วยปัญญาด้วย ความเพลินเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ ปุณณะ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดี รส ที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะ ที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ภิกขุ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์ มีรูปเป็นต้นนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้น เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์ มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ นันทิ ย่อมบังเกิดขึ้น เรากล่าวว่า เพราะความเพลินเป็นสมุทัย จึงเกิดมีทุกขสมุทัยดังนี้ อาการเกิดแห่งทุกข์โดยสังเขป มิคชาละ รูปทั้งหลาย ที่เห็นด้วยตา อันเป็นรูปที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ มีอยู่ ภิกขุ ย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาในรูปนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ในรูปนั้นอยู่ นันทิ ย่อมเกิดขึ้น มิคชาละ เรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้ เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิ ดังนี้ ความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนันทิ ปุณณะ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่น ที่ดมด้วยจมูกก็ดี รส ที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะ ที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ มีอยู่ ภิกขุ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์ มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมก ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่ นันทิ ย่อมดับไป ปุณณะ เรากล่าวว่า
ต่อไปตั้งใจฟังโนทนา อายุโทปะละโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตถายัตถุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทากินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาตากินาโอนาเตปิปุญญสสะภาคิโน ตัสสมาตาเตอปติวานาจิตโตยตะทินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ประโยชน์ของการสร้างวิหาร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 51 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 7 หน้าที่ 45 ข้อที่ 198 ข้าพระพุทธเจ้าต้องการบุญต้องการสวรรค์ ได้สร้างวิหาร60หลังนี้ไว้แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไร ในวิหารเหล่านั้นพระพุทธเจ้าข้า ข้าบดี ถ้าเช่นนั้น เธอจงถวายวิหารเหล่านั้นแก่สงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้ว และยังไม่มาเถิด ราชคหเศรษฐี ทูลรับ พระพุทธดำรัสแล้ว ได้ถวายวิหารเหล่านั้น แก่สงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา จากนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสคำอนุโมทนาดังนี้ <coughs> วิหาร ย่อมป้องกัน หนาวร้อน และสัตว์ร้าย นอกจากนั้นยังป้องกันงูและยุง ฝนในสิสิระฤดู นอกจากนั้นวิหารยังป้องกันลมและแดดอันกล้า ที่เกิดขึ้น การถวายวิหารแก่สงฆ์เพื่อหลีกเร้นอยู่ เพื่อความสุข เพื่อเพ่งพิจารณา และเพื่อเห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นทานอันเลิศ เพราะเหตุนั้นแล คนผู้ฉลาด เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงสร้างวิหารอันรื่นรม ให้ภิกขุทั้งหลาย ผู้พหูสูต อยู่ในวิหารนี้เถิด <coughs> อันหนึ่ง พึงมีใจเลื่อมใสถวายข้าว น้ำผ้า และเสนาสนะอันเหมาะสมแก่พวกเธอ ในพวกเธอผู้ซื่อตรง เพราะพวกเธอย่อมแสดงธรรม อันเป็นเครื่องบรรเทาสรรพทุกข์แก่เขา เขารู้ทั่วถึงแล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพานในภพนี้ แก้ไขนะปรินิพพานในโลกนี้ ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำ เรื่อง เป็นทุกข์เพราะติดอยู่ในอายตนะ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะหน้า 25 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 14 หน้าที่ 161 ข้อที่ 218 โดยภิกขุธวัชชัย
ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นที่น่ารื่นรมใจ ยินดีแล้วในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ บันเทิงด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน เสื่อมสลาย และดับไปของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เอวัง
เพราะเหตุใดเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่า ความรู้สึกว่าตัวตนของตนของข้าพระองค์ ไม่มีในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น จักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ มโน ไม่ใช่ของเธอ